สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันสมัครโครงการคนละครึ่งเฟส3วันแรกนะคะ ของคนที่สมัครใหม่นะคะ ซึ่งสมัครได้2ช่องทางนะคะ ก็คือเว็บไซต์คนละครึ่งกับแอปเป๋าตังนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปสมัครผ่านแอปเป๋าตังให้ดูนะคะ และรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราทำการโหลดและติดตั้งแอปเป๋าตังเข้ามาในมือถือของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถัดมานะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะคะ จากนั้นนะคะใส่พินนะคะ 6 หลักที่เราตั้งไว้นะคะ นี่นะคะก็จะมีสิทธิ์โครงการแถบสิทธิ์สีส้มนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ให้กดใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะ เมื่อกดมาแล้วนะคะ ก็จะมีหลักเกณฑ์นะคะ เงื่อนไข ยินยอมสำหรับประชาชนนะคะ ก็ให้เราอ่านรายละเอียดทั้งหมดนะคะ จากนั้นนะคะ ติ๊กถูกนะคะ แล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะสำหรับโครงการการลงทะเบียนนะคะ เฟส 3 ของคนเก่านะคะ อันแรกนะคะก็กรอกข้อมูลนะคะ นายนางนางสาวนะคะ ก็เลือกเข้าไปเลยนะคะ เป็นข้อมูลตามบัตรประชาชน แล้วก็ชื่อภาษาไทยนะคะ กรอกชื่อภาษาไทยเฉพาะชื่อนะคะ ต่อมาชื่อกลางนะคะ ไม่มีคนไทยไม่มีนะคะ ไม่ต้องกรอก กรอกนามสกุลนะคะ เลขบัตรประชาชน 13 หลัก รหัสหลังบัตรประชาชน 12 หลัก วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็กรอกปี กรอกเดือน กรอกวันเกิดนะคะ ให้ครบถ้วน ข้อมูลส่วนที่2จะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ ของเราสำหรับยืนยันการลงทะเบียนแอปเป๋าตังนะคะ ตัวนี้ต้องใช้สำหรับรับ รหัส OTP ด้วยนะคะ ก็กรอกให้ถูกต้องนะคะ ส่วนที่3เป็นข้อมูลอาชีพนะคะ ก็เลือกอาชีพหลัก นายจ้าง เงินเดือน ก็กรอกไปตามที่ ข้อมูลตามจริงไปเลยนะคะ แอดขอตัวไปกรอกข้อมูลส่วนตัวสักครู่ค่ะ กดลงทะเบียนได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนนะคะ อันนี้มันจะขึ้น ข้อมูลที่เรากรอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ให้เราตรวจทานให้เรียบร้อยนะคะ ว่า ข้อมูลเรากรอกถูกต้อง ครบถ้วนไหม จากนั้นกดยืนยันค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เมื่อกดแล้วนะคะ จะต้องรอรหัส OTP มาแล้วนะคะ ก็ใส่รหัส OTP ได้เลย 050447 นะคะ นี่ของแอดเองนะคะ จากนั้นกดยืนยัน นี่นะคะ ได้รับข้อมูลของท่านแล้วนะคะ รอดำเนินการนะคะ จากโครงการนะคะ รอ SMS นะคะ จะแจ้งมาภายใน 3 วันนะคะ เมื่อกรอกลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ รอรับ SMS ยืนยันการสมัคร 3 วันนะคะ จากนั้นนะคะ ให้ไปยืนยันตัวตนนะคะ การใช้ สิทธิ์ดิฟชิปบัตรประชาชนที่ตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยนะคะ และเริ่มต้นใช้งานนะคะ หลังรับสิทธิ์นะคะ วันแรกวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ ปี 64 แล้วหลังจากนั้นนะคะ ต้องมีการเติมเงินเข้า G-Wallet ก่อนการใช้สิทธิ์และใช้งานร้านค้าถุงเงินที่ร่วมโครงการทุกครั้งนะคะ การใช้งานนะคะ เริ่มใช้ได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มของทุกวันนะคะ แล้วก็ ชำระเงินก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ค่ะสำหรับข้อมูลการกดรับสิทธิ์นะคะ ของโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ง่ายๆก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ